ข้อยก็อยู่ของข้อยเฮ็ดทำทำงานอยู่คนเดียวอยู่อย่างงี้แหละ อ่า บางทีก็วันหนึ่งบางทีบางจังหวะลูกค้าก็มา อั่น มีลูกค้ามาบ้านเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ เจ้าบ่เหงาบ่วันวันอยู่แต่กับผ้าว่าซั้น ตอนแรกเขาไม่รู้ อ่า วันวันอยู่แต่กับผ้าเจ้าบ่เหงาบ่ว่าซั้น อ่า เพื่อนรักทักทายน้องตุ๊กกี้เด้อ แล้วก็ทักทายน้องถังเงินด้วย ก็เลยบอกว่าข้อยสิเอาเวลาใดไปเหงา <laughs> อ้าวน้องนีจริงบ่ เออข้อยสิเอาเวลาใดไปเมาไปเหงา ทุกวันนี้เขารู้แล้วจ้ะ เออข้อยสิเอาเวลาใดไปเหงา บ้านดำไปบ้านฟ้า บ้านเขียว บ้านแดง อ่า วนไป อ่า แล้วอีกไปโน่นอีกอันบ้านหนึ่งสี่เหลี่ยมพู้นข้อยก็ไปจ้ะ เอาเวลาที่ไหนไปเหงาแม่นบ่ทุกคน <laughs> เอ่อ ขอบคุณหัวใจโอบกอดจากเพื่อนสุรชัยจ้ะ สวัสดีค่ะคุณตุ๊กกี้ อ่า น้องนี่ทักทาย อ่า ทักทายน้องตุ๊กกี้จ้ะ จะเอาเวลาที่ไหนไปเหงา แม่นบ่น้องนี่ แม่นบ่เพื่อนรัฐ อ่า ไม่มีเวลาสิ ไม่ว่า <laughs> อ่า ข้อยก็ปีนบันไดเนี่ยเป็นว่าเล่น ขึ้นบันไดเป็นว่าเล่น อ่า ข้อยลงบ้านนั่นข้อยก็ขึ้นบันไดไปบ้านนี้ ลงขึ้นบ้านนี้ พอมาบ้านอยู่ อ่า แล่นเข้าเรือนเจ้าของ วิ่งเข้าบ้านตัวเองเสร็จ อ่า ไปเที่ยวบ้านโน้นเที่ยวบ้านนี้ สรุปแล้ววันวันหนึ่ง เวลามีน้อยน่ะสิไม่ว่า แม่นบ่ล่ะ เออ เวลามีน้อยน่ะสิไม่ว่า เอ้า แม่นตั่ว อั่น เข้าบ้านโน้นบ้านนี้ เรา เราบ่ได้แบบอันนี้เนาะ มัน มันก็สนุกสนานเฮฮากันไปจ้ะ เอาเวลาใดไปเหงา ไม่เหงาหรอก <laughs> แม่นแม่นน้องนี่ว่า <laughs> ปวดขาบ่ล่ะ <laughs> อ่า ก็อยาก ก็อยากปวดอยู่จักหน่อยเพื่อน เพราะว่าปีนบันไดขึ้นไปหลายบ้าน อ่า ไม่ว่าจะไปบ้านไหนก็แล้วแต่ บาดทีนี้แล่นบ้านนั้น อ่า ไปบ้านฟ้าข้อยก็เข้าไปบ้านนั้นบ้านนี้บ้านโน้นบ้าน สารพัดบ้านจ้ะ เออ ทีนี้ อั่น พอมาบ้านยู พอมาบ้านยูอยู่บ้านเจ้าของแล้วก็แล่นไปบ้านผู้นั้นบ้านผู้นี้ อ่า เดี๋ยวไปอุบล เดี๋ยวไปสหรัฐอเมริกา อเมริกาเนี่ยไปจักบ้านทุกคน มีหลายบ้านนะ อ่า บ้านน้องตุ๊กกี้นี่ อ่า อเมริกา อเมริกาเนี่ยมีหลายบ้านเด้บัดทีนี้ อ่า ไปหลายบ้านนะ เพราะฉะนั้นไม่มีเหงาจ้ะ เพราะว่าถ้า ถ้า ถ้าผู้ใดเห็น เห็น เห็น โอ้ โอ้ ท้องฟ้าแดงแล้วทุกคน แสงตะวัน เดี๋ยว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  ไปไปไป เออ พาทุกคนออกไปชมบรรยากาศข้างบ้าน ข้างบ้านหลังบ้านจ้ะ ไป อืม เดี๋ยวพาทุกคนออกไปชมบรรยากาศ <coughs> ก็อยากในจักหน่อยล่ะเพื่อน อืม นิดๆหน่อยๆจ้ะ อ่า อันเฮา เฮา เฮาเป็นคนแบบว่านั่นเนาะ <laughs> ขึ้นหลายบ้านจัดจ้ะ ไป เดี๋ยวสิพาทุกคนออกไปชมบรรยากาศ สวยมากจ้ะสวยมาก อันฟ้าแดงแล้ว อุ๊บนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อัน เดี๋ยวเดี๋ยวพาทุกคนไปชมบรรยากาศจ้ะ อ้าว มาที่นี่ ไปไป มืด มืดชั่วคราวจ้ะ มืดชั่วคราว ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องแป๊บนึงจ้ะทุกคน กลับกล้องแป๊บนึง นั่น เสียงไก่ขัน อ่า มาเป็นทอดๆจ้ะ เนอะ อันนี้ อ่า อันนี้เป็นข้างบ้านจ้ะ เป็นข้างบ้าน เป็นข้างบ้าน หนาวไหม หนาวจ้ะ หนาว หนาว อยู่ในบ้านก็หนาว ออกมาหนาวยิ่งกว่า ปึ๊บ นี่ ว้าว ทุกคน อ่า ชมบรรยากาศ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นิดถามก่อน อุ้ยขอยกระไดน้องเขาก็มาตั้งโดนแล้ว อัน อัน น้องนี่ น้องนี่ เจ้าสิเอา อัน เจ้าสิเอาเสื้อบ่ อาจจะเอาเสื้อไหม อันพี่นิดจะได้ใส่ให้ พี่นิดก็ลืมข้าวจ้ะ ลืมข้าว ลืมข้าว เนี่ย สวยงาม สวยงามอยู่อันเพื่อน เนี่ย มึง นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าจ้ะ เอานิ่งๆตรงนี้